พ่อค้าขายแหนแดงเหรอจ๊ะ พ่อค้าขายยังไงแหนแดงเนี่ยฮะ พ่อค้าปลูกเองเปล่า เลี้ยงเองไหมเนี่ยฮะ แหนแดงเนี่ยพ่อค้าฮะครับ ขายยังไงครับ <laughs> แม่แกล้งมะพร้าวอีกแล้วนี่แหนแดง เดี๋ยวเราจะเอาแหนแดงไปหมักดิน เดี๋ยวมาดูกันว่าแหนแดงหมักดินแล้วดินจะดีเปล่านะ เลี้ยงไว้ไม่เคยเล่นนาที เดี๋ยวขอเอาสักหน่อย นี่แหนแดงแหนแดงผสมลงไปเลย ในดินหมัก เราควรจะคลุกก่อนดีไหมคะทุกคน แล้วเดี๋ยวค่อยใส่แหนไปตอนจบไหมหรือยังไงดี ยังไงก็ได้เนาะ แล้วแต่อันนี้สูตรของเราเอง อย่าได้แคร์ อันนี้จะมีดินหนึ่งส่วน ดินหนึ่งส่วน แกลบเผาไอ้แกลบดิบหนึ่งส่วน ขี้วัวหนึ่งส่วน แล้วก็ขุยมะพร้าวกากๆอย่างละครึ่ง แล้วเดี๋ยวสูตรนี้เราจะทำใหม่ เราจะใส่ไอ้นี่ไปด้วยแหนแดงนะคะทุกคน ใส่แหนแดงลงไปในดินหมักเลย อันนี้เลี้ยงเองนะคะ เลี้ยงเอง เพิ่งไปช้อนมาจากบ่อเลี้ยงแหน เดี๋ยวว่างๆเราทำคลิปให้ดูว่าบ่อเลี้ยงแหนเราเป็นยังไงนะทุกคน นี่ เดี๋ยวขอลองหมักดินดูก่อนนะคะ ว่าสูตรนี้จะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยแหนแดงนะคะทุกคน นี่ได้ประมาณหนึ่งกระป๋องไม่ถึงส่วน ดี เอาเป็นส่วนผสมของดินไปเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าดินสูตรนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน คือบ่อปลูกแหนแดงของเรานะคะทุกคน นี่มีอยู่ประมาณนี้ ก็จะเห็นว่าปลูกๆไปเดี๋ยวเขาจะมีลูกแหนแดงน้อยๆขึ้นมาเยอะแยะเลย เราก็ตัดเอาที่ไอ้นี่ไปใช้นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะงอก เขาก็โตมาใหม่ เนี่ยน้องเล็กๆก็เต็มเลยเนี่ยทุกคน เมื่อกี้เราตักไปรอบนึงแล้ว จะแน่นมาก นี่เขาจะโตไวมาก เดี๋ยวเราตักไปใช้ก่อน ไปผสมดิน นี่นะคะ อันนี้ หลังจากซื้อมาแล้วหนึ่งครั้งนี้ก็ ต่อไปไม่ต้องซื้ออีกเลย เราก็เลี้ยงไปแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมีแหนแดงไว้ใช้ตลอดไปเลย เดี๋ยวว่างทำคลิปเลี้ยงแหนให้ดูกันนะคะทุกคน ตอนนี้เอาน้องเขาไปผสมดินปลูกก่อน สูตรนี้น่าจะเด็ด ก็เทลงผสมแบบนี้ไปเลย นี่ผสมซื่อๆไปแบบนี้เลย อันนี้ตักมาเพิ่มเดิมมันมีอยู่แล้วนะคะ โอ้ เดี๋ยวก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เติมให้ความชื้น แล้วก็หมักทิ้งไว้อย่างน้อย 1 เดือนเหมือนเดิม สูตรเดิม เช็คความชื้น นี่ปั้นเป็นก้อนแบบนี้ ก็ความชื้นใช้ได้ เดี๋ยวลองอีกที โอเคค่ะ ใช้ได้แล้ว หาอะไรมาปิดไว้ หมักไว้ 1 เดือน ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย อีก 1 เดือนเจอกัน